สวีดัสสวัสดีครับผมคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้คุณมาอยู่กับผม Mark Vader Gamer นะครับผมและในวันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush เหมือนเดิมนะครับผมครูโอเคแล้วก็ ผมจะมีเรื่อง ที่น่าเสียใจมาแจ้งให้คุณผู้ชมทราบนะครับผมซึ่งเกมเนี้ยผมเพิ่งจะลงคลิปไปคลิปแรกแล้วก็เพิ่งจะหัดเล่นด้วยนะแต่คืออันนี้มันเป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับผมซึ่งผมลืมผูกบัญชีเกมนี้ครับผม โอ้โหน่าเศร้าเลยไว้อะไรให้สามวิ พอแล้ว ก็เนี่ยผมก็ต้องมาเข้าเกมใหม่โอ้โหแบบ ต้องโหลดเซิร์ฟใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่ใหม่หมดเลยเริ่มเล่นใหม่หมดเลย แต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีนะคุณผู้ชม ซึ่งนี่เลยในความโชค ดีของผมก็คือนี่เมื่อวานนี้นะครับผมมีกาชาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะนี่เลย โอเด้งกาชานี้เพิ่งจะมาใหม่นะมาเมื่อวานเลยแล้วคือแบบผมก็ลืมผูกบัญชีเข้าเล่นเกมเมื่อวานนะ สรุปคือผมก็ต้องสุ่มตัวละครใหม่ใช่ไหม สรุปความโชคดีของผมคุณผู้ชม เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมาก ปึ๊บเข้ามาดูตัวละครโอ้โห ผมได้โกดีโรเจอร์เพิ่งมาเมื่อวานแล้วเป็นตัวละครแบบโคตรโหดอะ แล้วได้มาเฉยเลย สุ่มห้าครั้งปึ๊บโกดีโรเจอร์ออกเลยอะในความโชคร้ายยังมีความโชคดีผมเลยผูกบัญชีไปเรียบร้อยแล้วไม่ลืมนะตอนนี้ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการผูกบัญชีแล้วนะ ก็เตือนหลายๆคนนะผมจะเล่นเกมอะไรก็ผูกบัญชีไว้ด้วยล่ะ ก็ ตัวที่ผมสุ่มได้ก็คือนี่เลย เซนโงคุ แห่งพระพุทธองค์แล้วก็ลูฟี่รอนะครับผม จริงๆแล้วถ้าเป็นคลิปแรกก็คือมันจะเป็นลูฟี่เกียร์สองธรรมดาใช่ไหมแต่คลิปนั้นลืมผูกบัญชีไปตอนนี้ผูกบัญชีแล้ว ต้องผูกเลยครับผมได้โรเจอร์มาเนี่ยโอเคมา อันนี้ก็จะเป็นวันที่สองนะผมก็จะมาสุ่มกาชา ต่อเลยแล้วกัน จัดไปเผื่อได้โรเจอร์อีกตัวหนึ่ง โอเคกดรับของก่อนครับผม โอ้เย่ไป โอเคเดี๋ยวสุ่มกาชากันก่อน มาหมุนฟรีห้าครั้ง
よっしゃ、
มาแล้วโอ้โหลูฟี่ ดูมดูม โอ้โหธงดำ
燃えてきた。よし。
ดึง เป็นสายธง ทาชิงิ โอ้โห บากี้ เอ่อ จังโก้ เราว่าเรากดข้ามไปเลยดีกว่า ไปดูตัวดีตัวหลังดีกว่า มีไหม โอ้โห ไม่มีตัวดีเลยแฮะ แต่ได้ทาชิงิมาใหม่นะครับผม โอเค ต่อไป หมุนสิบครั้ง จัดมา โอ้โห ลูฟี่ตัวเดียว คงไม่มีของดีแน่นอน ข้ามไปเลย ได้แฟรงกี้ โอ้โห ไม่มีตัวดีจริงๆด้วยแฮะ แล้วได้ไอ้ไคจูมาใหม่แฮะ โอเค เพิ่มเกรดเป็นสามดาว จัดไป มีให้สุ่มอีกไหมเนี่ย โอ้ กาชายมีให้สุ่มอีกเหรอ โอเด้งสามครั้ง โอ้ ไม่เอาแล้ว โอเด้ง เราได้โรเจอร์มาแล้ว เราพอแล้ว เราเป็นที่น่าภูมิใจแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมมา เดี๋ยวเราจะไปทดสอบโอเด้งกันเลย สี่หมื่นสาม
拙者は侍です。
คะแนนฝั่งตรงข้าม ไม่บอก ไป Let's do it Let's do this Good job เราแบกให้ไม่ได้นะเพื่อน เราได้โรเจอร์มาก็จริงแต่ว่าโรเจอร์เราเพิ่งจะได้มาเมื่อวาน เธอไม่ใช่สายเติมนี่เราก็คงยังไม่เก่งพอ โอ้เขาก็เอาโรเจอร์มาแล้ว นี่แน่ โอ้โห ฟันไม่เข้าเลย ตืบ โอ้โห ดูดิ ดูเขาฟันเราดิ อุ้ย ดี เอ็กซ์ Deck เฮ้ย เรายังฟันโซโลเข้าอยู่ เรายังฟันโซโลชูโร่เข้าอยู่ครับผม ดี เอ็กซ์ Deck โอ้โห แพ้ แพ้ แพ้ไงก็แพ้ เดี๋ยวเจอเซนโงคุแห่งพระพุทธองค์ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตายแล้ว เรายังอัปเกรดอะไรไม่ได้มากนะครับผม เพราะว่าผมเพิ่งสุ่มมาเมื่อวานเอง ไป เซนโงคุแห่งพระพุทธองค์ เอ้ย แต่เรามีลูฟี่สเน็กแมนนะ เอ้ย แต่อย่างน้อยเรายึดได้สามธงแน่ ยังได้อยู่ ถ้าอยากชนะเราต้องไป เอ้ย ไม่ ลูฟี่นายทำอะไรของนาย นี่แน่ เซนโงคุแห่งพระพุทธองค์ ตายแล้ว ฟันสองที ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเหมือนกันนะครับผม โรเจอร์มา จืบ ไปแล้ว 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 โอ้ เขาได้ยึดสามธงแล้ว ไม่นะ ดึง โอ้โหโดนโซโลจูโร่ จะเอายังไงเล่าโซโลจูโร่นี่แน่ปัดปิวไปอุ๊ย โอ้โหปัดปิวเหมือนกัน โอเคเซนโงคุมา
本気で俺に勝つ気でいるのか？
สามต่อสองก็ยังดูไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่ละมั้งถึงจะแพ้ ไปเลย เซนโงคุแห่งพระพุทธองค์ลุย ตึ้มโอ้โหปิวปิวปิว บัตเตอร์คอ ตุ้มตุ้มตุ้ม อุ๊ยเราต่อยใครวะนั่นน่ะตายอีกแล้ว เหลือสามสิบวิครับผมเหลือสามสิบวิ โรเจอร์มาไม่น่าจะทันแล้วกว่าเราจะเดินไปก็ เฮ้ยเราจะได้สามเราจะได้สาม โอ้เราจะได้สอง โคซุกิโอเด้งเหรอ โคซุกิโอเด้ง ปิวไปซะนี่แน่นี่แน่ อุ้ยมาอยู่ข้างหลังเรา นี่แน่นี่แน่ปิวไปซะ ไม่ทันแล้วครับผมยังไงเราก็ได้อุ้ยเราได้สามอยู่ โอ้โหเราชนะเฉย สามต่อสองโอเคได้อยู่
お前らじゃ何も面白くねえ。
อืมเป็นอะไรที่สุดจัดประหลัดบอกมาก โอเคกัปตันมอร์แกน อัพดาวเรียบร้อย เพิ่มเกรดเป็นสามดาว เราอยู่อันดับที่สองครับผม สองพันแปด โอเคครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม